ขอบคุณมากครับท่านต่อไปท่านพลโทสุกิจครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพกับผมพลโทสุกิจ ทั่งทอง สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสระบุรีกลุ่มที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งหกแปด ขออนุญาตชี้แจงเกี่ยวกับ ร่างงบประมาณรายจ่ายปีหกแปดมาตราแปดของกระทรวงกลาโหม ในบางรายการนะครับ ผมจะขอหยิบยกในเรื่องการฝึกทหารใหม่นะครับซึ่งประชาชนทั่วไปได้ให้ความสนใจที่ลูกหลานของท่านเข้ามาฝึก ทหารใหม่นะครับ ลงในประเด็นในลงในรายละเอียดนะเพราะว่าในประสบการณ์เนี่ย ผมเคย เป็นผู้ฝึกทหารใหม่เมื่อปีสองเก้าถึงสามศูนย์ นะครับสองถึงสามผัด แล้วก็เคยตรวจการฝึกทหารใหม่ ในช่วงปีหกสามถึงหกหก นะครับเป็นระยะเวลาสามปี นะครับแล้วก็เคยเป็นประธานตรวจเลือกการเกณฑ์ทหาร ในช่วงปีสี่สามถึงสี่หก สี่ปี ในครั้งที่ดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันทหารม้าที่สิบเก้านะครับ ก็อยากจะชี้ให้เห็นในประเด็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่มีการโจมตีการฝึกทหารใหม่ขอให้เรามอง เหรียญสองด้านนะครับอีกด้านหนึ่ง การฝึกทหารใหม่ ในปัจจุบันนะครับ การฝึก จะลดจำนวนระยะเวลาการฝึกลงค่อนข้างมาก จากเดิมสมัยที่ผมเป็นผู้ฝึกปีสองเก้าเนี่ย ฝึกสิบสัปดาห์นะครับประมาณสองเดือนครึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยนะครับจะลดลงเหลือเพียงหกสัปดาห์หรือประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง นะครับเพราะนั้นระยะเวลาในการฝึก ค่อนข้าง น้อยลงเป็นอย่างมากตั้งแต่ในช่วงที่เกิดโควิดปีหกสาม เมื่อระยะเวลาในการฝึกลดลง งบประมาณในการฝึกก็ลดลงไปด้วยอันนี้ผมจะเริ่มเข้าเรื่องชี้ให้เห็นของงบประมาณ นะครับ งบประมาณทำให้เกิดงาน นะครับ เมื่อทุกครั้งที่ผมไปดำรงตำแหน่ง ที่สำคัญผมจะหยิบงบประมาณมาดูก่อนว่า งบประมาณ ในส่วนราชการที่ผมรับราชการ มีงบประมาณอะไรบ้าง นะครับงานทั้งหมดมันจะมาจากงบประมาณ งานของทหารมีทั้ง มีงบประมาณรองรับ และไม่มีงบประมาณรองรับ นะครับ เช่นบางเรื่องไม่มีงบประมาณรองรับเนี่ยเช่น ฝนตกน้ำท่วมไฟไหม้ตึกถล่มทหารเราออกไป ถามว่ามีงบประมาณรองรับเลยหรือไม่ไม่มีนะครับ ต้องไปรอ เอาในโอกาสหน้าว่าจะมีงบประมาณจัดสรรมาให้หรือไม่แต่เราออกไปก่อนเพราะว่าทหารเราเนี่ยเราแบ่งหนึ่งกองพัน รับผิดชอบต่อหนึ่งอำเภอ นะครับเพราะนั้นอำเภอไหนที่เขารับผิดชอบเขาจะออกไป ครับ ในส่วนของการฝึกทหารใหม่ ระยะเวลาลดลง จากสิบสัปดาห์เหลือหกสัปดาห์ ผมจะชี้ให้เห็นว่า บุคลากรในการฝึก ที่ตั้งการฝึก ที่ตั้งการฝึกเนี่ย ในปัจจุบันจะใช้หน่วยระดับกองพันเป็นหน่วยในการฝึก ปัจจุบันเนี่ย มีการให้ทหารใหม่ เลือก หน่วยที่อยู่ใกล้บ้าน นะครับในการรับราชการ เพราะนั้นขอให้ท่านเนี่ยพยายามเลือกหน่วยที่อยู่ใกล้บ้านเพื่อลดภาระในการเดินทาง นะครับ ถ้าสัสดีไม่ให้เลือกเนี่ยต้องถามเขาว่าเพราะอะไรถึงไม่ให้เลือกหน่วยใกล้บ้าน อันนี้มีแล้วนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยทหารใหม่ที่เข้ามาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเราสามารถเลือกหน่วยใกล้บ้าน ได้นะครับ สำหรับบุคลากรในการฝึกผู้ฝึกทหารใหม่ นะครับจะเป็นนายทหารสัญญาบัตรซึ่งจะรู้เรื่องดีที่สุดในการฝึกทหารใหม่ ครูฝึกนะฮะครูฝึกหรือครู ในสิบในปัจจุบัน จะไม่มี ค่าตอบแทนในการฝึกนะครับจะต้องอยู่กับทหารใหม่เนี่ยทั้งวันทั้งคืนตื่นก่อนนอนทีหลัง นะครับทหารใหม่นอนแล้วครูฝึกถึงจะอาบน้ำ นอนนะครับไม่มีค่าตอบแทนไม่เหมือนทหารใหม่ทหารใหม่จะมีเบี้ยเลี้ยงรองรับ วันละเก้าสิบหกบาท ต่อวันต่อคน ครูฝึกไม่มีค่าตอบแทนตรงนี้ผมก็เลยหยิบยกมาว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย นะครับอยากให้ มีค่าตอบแทนให้กับ ชุดครูฝึก หรือครูทหารใหม่ นะเพราะว่าทั้งสองพวกเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เสียสละ เขาไม่สามารถกลับบ้านได้นะครับ เขาจะต้องอยู่กับทหารใหม่ครบสองเดือนจนกว่าทหารใหม่ฝึกจบ นะครับจะมีวันอาทิตย์ที่ทหารใหม่เยี่ยมญาติเท่านั้นนะครับครูในสิบหรือครูทหารใหม่จึงสามารถที่จะผ่อนคลายหรือกลับบ้านไป ในสมัยที่ผมฝึกสามเดือนสองเดือนครึ่งก็ไม่ได้กลับบ้าน ทหารใหม่อยู่ตรงไหนผู้ฝึกจะต้องอยู่ตรงนั้น นะครับใช้หลักตรงนี้ตื่นก่อนนอนทีหลังนะครับ เป็นบุคลากรที่น่าเห็นใจน่าสงสารนะครับขอให้มองอีกมุมหนึ่ง นะครับ ค่าอาหารสำหรับทหารใหม่จะถูกหักปัจจุบันเนี่ยวันละเจ็ดสิบบาทต่อวันต่อคน จะเหลือยี่สิบหกบาท นะครับจะออกทุกวันที่ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า เงินเดือนทหารใหม่ในปัจจุบันเนี่ยอยากจะฝากทางกรมบัญชีกลาง ปัจจุบันเงินเดือนทหารใหม่เนี่ย จะออกประมาณวันที่เจ็ดที่แปดของเดือนถัดไป ไม่เหมือนพวกเรานะครับของพวกเราเนี่ยจะออกทุกวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดหรือเกษียณแล้วเนี่ยจะออกประมาณก่อนเจ็ดวัน หรือข้าราชการจะออกก่อนห้าวันแต่ทหารใหม่จะออก ไปวันที่เจ็ดวันที่แปดเดือนถัดไป นะครับถามว่าเมื่อทหารปลด ปลดไปแล้วจะต้องกลับมารับอีกหรือครับ ตรงนี้จะอยากจะฝากกรมบัญชีกลางไปด้วยนะครับ ของที่ได้รับแจกจากกรมพลาธิการทหารบกที่พูดถึงกัน นะครับถาดหลุม ไม่ได้จ่ายประจำตัวทหารใหม่ นะครับอันนี้เราเบิกมาสำหรับที่จะ เป็นวงรอบเมื่อทหารใหม่ฝึกจบไม่ได้ติดตัวนะครับก็ยังอยู่ที่หน่วยอยู่ที่กองร้อย นะฮะ สิ่งของที่หน่วยฝึกจัดหาก็เป็นสิ่งของที่มีความจำเป็น และมีคุณภาพทั้งที่กรมพลาธิการทหารบกแจกจ่ายให้มา มีคุณภาพหมดนะครับผมสามารถยืนยันได้ไม่ว่าจะเป็นชุดฝึกรองเท้าคอมแบทรองเท้าผ้าใบ นะครับ เป็นของที่มีคุณภาพทั้งสิ้นนะครับ มีของบางอย่างที่ หน่วยอาจจะมองว่า ทหารมีความจำเป็นเช่นชุดฝึก ตัดใหม่หรือเป้สนามนะครับหรือชุดวอร์ม ตรงนี้นะฮะ อยู่ที่ความสมัครใจของทหารใหม่ที่จะรับหรือไม่รับนะครับแต่ทางที่ดีเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากฝากกรมพลาธิการทหารบกเนี่ยนะครับจัดหาเป็นส่วนกลาง ไม่ต้องให้ทหารใหม่ ไปถูกหักเงินหรือเสียเงิน เอางบประมาณของกรมพลาธิการทหารบกเนี่ยมาดำเนินการให้นะครับ สรุปนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ชุดครูฝึกไม่ว่าจะเป็นครูในสิบครูทหารใหม่ มีค่าตอบแทนรองรับในการฝึกเพราะปัจจุบันเขาไม่มีค่าตอบแทนตรงนี้และต้องทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตื่นก่อนนอนทีหลัง นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ของที่ทหารใหม่ได้รับไม่ควรที่จะไปหักจากตัวพลทหาร นะครับขอให้กรมพลาธิการทหารบกเนี่ย โอนงบประมาณดังกล่าวมาให้หน่วยระดับกองพลซึ่งมีนายทหารพลาธิการเป็นผู้จัดหาเนี่ยดำเนินการ จัดซื้อจัดจ้างครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่าน